ในเรื่องของยางนะที่เราพยายามที่ทำสองอย่างก็คือใช้ยางในประเทศ เรื่องสร้างโรงงานเรื่องเอามาทำถนนหนทางก็ทำอยู่ตลอดนะมันมากน้อยก็ยังดีแต่การที่จะทำให้ราคายางมันสูงขึ้นนี่ลำบากนิดนึงเพราะ ถามไปทาง จีนไปทางญี่ปุ่นทางอะไรก็ราคายางก็ใกล้เคียงกันนะเพียงแต่ว่าไอ้เรื่องการรับซื้อยางของสหกรณ์การซื้อยางของอทยอะไรเหล่านี้เดี๋ยวกำลังตรวจสอบอยู่นะว่าโปร่งใสไม่โปร่งใสนะที่ว่าว่าอะไรนายทุนเอามาขายประชาชนก็ไป ขายได้ราคาถูกกับนายทุนนายทุนเอาไปขายอทยไปขายสหกรณ์อะไรทำนองเนี้ยนะผมก็กำลังให้สอบอยู่สั่งงานไปแล้วนะเดี๋ยวกำลังรอรายงานจากกระทรวงเกษตรและรัฐมนตรีช่วยเกษตรรับเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ เพราะว่ามันมีปัญหาตรงนี้นะครับว่าพ่อค้าคนกลางเนี่ยก็บอกว่าเกษตรกรมาขายเขา นะเกษตรกรก็บอกว่ารอคิวของทางการเนี่ยมันช้ามีจุดน้อยก็ไปขายผู้นี้ก่อนผู้นี้ก็เอาเข้ามาขายอทยโดยมีเกษตรกรบางส่วนเนี่ย รู้เห็นด้วยนะทำนองเนี้ยนะผมก็ฟังสองทางอยู่นะ ทางฝ่ายข้าราชการเขารายงานว่าเขาก็ทำเต็มที่ให้มันถูกต้อง เดี๋ยวไปสอบกันนะถ้าผิดก็ต้องลงโทษกันนะทันทีนะครับเพราะนั้นเกษตรกรก็ต้องอดทนนิดนึงถ้าไม่มีปัญหาเรื่องการขนส่งการต่างเขาบอกครับตอนนี้ให้คสช.ให้ทหารทุกหน่วยเนี่ยเขาพร้อมช่วยอยู่รวมกันให้ได้ที่ไหนแล้วขอให้ขนส่งให้มีค่าน้ำมันหน่อยเขาก็ส่งไปให้แหละเขามีรถยานพาหนะอยู่แล้วนะครับอันนี้ต้องร่วมมือกันนะครับแล้วก็ ราคาที่ประเทศจีนวันนี้ที่ ติดต่อเร็วที่สุดขณะนี้เขาบอกว่าไม่ได้สูงอย่างต้องการนะ นะที่เราจะเรียกร้องเท่านั้นเท่านี้มันยังไม่ได้ทั้งทั้งหมดนะมันลงทุกประเทศน้ำมันปาล์มก็เหมือนกันวันนี้ก็เช็คดูราคา ปาล์มนะ ในประเทศก็ก็ดีขึ้นนะ